ติ้งดองติ้งดองสวัสดีค่ะ เป็นเสียงไกด์แพทเจ้าของผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทคนสุรินทร์ค่ะ คลิปนี้ไกด์แพทพาชมตลาดนัดผ้าไหมเมืองสุรินทร์ค่ะ ทุกวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นี้เป็นจุดเช็คอินนะคะที่ร้อนอยู่หัวมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่คือที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์หรือว่าศาลากลางเก่านะคะคุณผู้ชมสามารถมาช้อปปิ้งได้ในเวลา 6 นาฬิกาถึงเที่ยงของวันเสาร์เท่านั้นนะคะ แต่ว่ามีตลอดปีกว่า 50 ร้านค้า ผ้าไหมจะขายเป็นรูปตัวยูค่ะ เดี๋ยวไกด์แพทจะพาชมบรรยากาศของตลาดนัดผ้าไหมนะคะ นอกจากผ้าไหมแล้ว ก็ยังมีประเกือมที่เป็นเครื่องประดับที่โด่งดังของจังหวัดสุรินทร์ให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งด้วยนะคะ แต่ว่าจะไม่เน้นให้ดูเท่าไหร่นะคะ ให้ดูแบบนี้เนาะแบบไกลๆนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการประชาสัมพันธ์ยั่วยวนใจให้มาเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นบางท่านถามว่าเอ๊ะทำไมไกด์แพทไม่บอกราคาไกด์แพทไม่บอกเบอร์โทรเพื่อเป็นการโปรโมทเท่านั้นค่ะ เพราะว่าไกด์แพทเป็นผู้ช่วยเหลือหลังจากที่คุณผู้ชมชมคลิปแล้วมาไม่ได้ จึงนำมาโพสต์ที่ช่อง เพราะฉะนั้นจึงไม่แจ้งราคาจะบอกแค่ผ้าไหมลายอะไร2ตะกอ3ตะกอเป็นอันเข้าใจตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะตีกันว่าเอ๊ะพอไกด์แพทนำมาโพสต์แล้วไกด์แพทขายกำไรเท่าไหร่ก็ถ้าเราทำงานไม่มีกำไรแล้วเราจะทำงานไปทำไม เพราะฉะนั้นจึงพาชมผ้าไหมเฉยๆโดยไม่แจ้งราคานะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมรู้ว่า ลักษณะของการขายผ้าไหมเป็นแบบไหนนะคะ เป็นร้านค้าแบบนี้นะคะเนี่ยขายแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เขามาเอาแล้วเนาะ คุณด็อกเตอร์มาเอาผ้าไหมแล้ววันนั้นน่ะที่ลืมของใช่ไหม ที่ขายที่กินมอนใช่ไหมคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่คือร้านผ้าไหมกว่า 50 ร้านค้า104,000 ลายค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาซื้อได้ตั้งแต่ 6 โมงถึงเที่ยงนะคะ วันเสาร์ตลอดปีและตลอดไป มีมากกว่านะคะ เป็นแสนแสนผืนเลย นะคะ แล้วก็มีตั้งแต่2ตะกอ3ตะกอนี่เรียกว่าสบายค่ะสบาย นะคะ แล้วก็สวยงามมาจากอำเภอท่าตูมอำเภอรัตนบุรีไหม รัตนบุรีไม่ค่อยมาที่จะเห็นชัดๆคืออำเภอท่าตูมอำเภอจอมพระขวาวสินรินทร์อำเภอศรีขอรภูมิเป็นการทอผ้าไหมที่เยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้104,000 ลายผ้าไหมสุรินทร์ให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้นะคะ ไกด์แพทจะไม่ได้ตัดต่อนะคะ ให้ชมแบบนี้เลย เห็นบรรยากาศจริงๆแบบนี้เลยว่า มีทั้งสีธรรมชาติและสีเคมีค่ะ สวยไหมคะ เพราะฉะนั้นเดินทางมาจากต่างจังหวัดให้เดินทางมาคืนวันศุกร์มานอนหนึ่งคืนแล้วติดต่อโรงแรมไกด์แพทย์จะประสานงานให้นะคะ โรงแรมมีราคาเบาๆ แล้วก็ค่อยมาตั้งแต่เช้าวันเสาร์จะได้ไม่ร้อนนะคะ นี่เป็นผ้าไหมพรีเมียมสวยๆ จากอำเภอท่าตูมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่สุภาพปกติพี่สุภาพก็จะไปเห็นออกโอท็อปที่กรุงเทพนะคะ เมืองทองธานี ไปประจำมันจะมีผ้าไหมสวยๆ อย่างเช่น ผ้าไหมสมปักปูม เป็นผ้าไหมที่สมัยก่อนนี้ คนโบราณ คนมีฐานะจะใส่ทุกวันนี้ ใครมีตังค์ซื้อใส่ได้หมดค่ะ <laughs> ข้อแม้ไม่มีอะไรเยอะค่ะ มีตังค์ซื้อใส่ได้หมดค่ะ เพราะว่าทอมาแล้วขายค่ะ ใครสามารถที่จะซื้อไปได้หมดเลย นี่คือลักษณะของผ้าไหมสุรินทร์ที่เป็นโทนสีเม็ดมะขามแบบนี้นะคะ วันนี้ ก็ขอให้ขายดีขายได้ ตัวนั้นลายอะไรคะนั่นลายที่สองอ่ะ ตัวที่สองจากลายน้ำไหลน่ะ ค่ะผืนอันน่ะลายอะไรคะ เอาขอดูหน่อยค่ะ ประตูวังประยุกต์คุณผู้ชม ใครอยากดูนะคะ ขอดูหน่อยได้ไหมคะ ปกติจะเป็นประตูวังอีกแบบหนึ่งนี่เป็นประตูวังสามตะกอ
นี่สามตะกอ
อ๋อ
นี่ก็ประตูวังเหมือนกัน
ประตูวังประยุกต์นะคะ คุณผู้ชม ไหนกลางหน่อยได้ไหมอ่ะ ให้คุณผู้ชมดูเป็นขวัญตาว่า
เนื้อละเอียดเนื้อ
ผ้าไหมเนี่ยเขามัดหมี่สวย
ไหมสามตะกอ
เขามัดหมี่สวย เขาก็จะทอสวยนะคะ นี่คือ ท้องผ้าสีเม็ดอะไรนะไม่ใช่เปลือกมังคุดเนาะ
มังคุดค่ะ
นี่ค่ะ ก็จะมีผืนหนึ่งแบบนี้ด้วยใช่ไหมคล้ายๆกันใช่ไหมคะ
เส้นไหมใหญ่ค่ะนิดนึงค่ะ
ไหมน้อย ตัวนี้ก็จะอันนี้จะเป็น สีเขียวไอ้สีฟ้านี่อะไรนะ ก้นหอยใช่ไหม นี่คือผ้าไหมร้อยสีพันลายมีหน้านางใช่ไหม นี่ค่ะ คือผ้าไหมสวยๆของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ให้ดูนะคะ ให้ดูค่ะ ให้ดูเพลินๆค่ะ เผื่อว่าอยากได้อยากมา ก็เป็นกระเป๋าไหมนะคะ นี่ค่ะ นั่งต่อรองการราคากันแบบนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าแม่ค้ากางร่มเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดูแสงมันจะแสงมัน นะคะอันนี้ค่ะ นี่ค่ะสวยๆสวยๆไหมคะ ค่ะชมกันเพลินๆค่ะ ดูกันเพลินๆถ้ามีโอกาสยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์สอบถามเส้นทางไกด์แพทได้ 0812571709 ค่ะ 7 1709 ค่ะนี่ค่ะ นี่วันนี้พาชมแบบเต็มๆเลยนะคะ เผื่อว่าคุณผู้ชม สนใจมาจากจังหวัดต่างประเทศอย่ามาบุกเองมาจับต้องมาสัมผัสเองเอ๊ะมันเป็นยังไงนะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เมืองสุรินทร์เนี่ย เป็นอย่างไร นี่แหละค่ะกว่า50ร้านค้ามาแต่เช้าค่ะ7โมงเนี่ย8โมงก็กำลังสบายๆ นี่ค่ะเขาจะกางร่ม แล้วก็กว่า50ร้านค้าจากหลายอำเภอให้ซื้อให้ชมให้ช็อป แบบนี้ให้จับต้องต่อรองราคาผ้าไหมบอกตรงๆค่ะ แม่ค้ากำไรไม่เยอะเลยค่ะคุณผู้ชม นะคะเพราะฉะนั้น มาแล้วคุ้มค่าค่ะได้แค่มาเห็นก็อุ้ยเนาะหลงรัก หลงรักหลงไหลเมื่อกี้อ่านคอมเมนต์จากคุณผู้ชมที่คอมเมนต์ในคลิปบอกว่ามีพื้นที่ไหมคะอยากเป็นคนสุรินทร์จังเลยอยากได้ผ้าไหมอยากสวมใส่ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะและยินดีต้อนรับที่ท่านจะใส่ผ้าไหมสุรินทร์เป็นนางแบบเป็นนายแบบขอบคุณที่สุดที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยนะคะแบบนี้เห็นไหมคะไกด์แพทมีความสุขทุกครั้งที่ได้โปรโมทผ้าไหมสุรินทร์ในช่อง YouTube ตอนนี้อีกประมาณสัก 1,300 จะครบ 50,000 คนติดตามมาอีก 1,300 จะครบคนสับตะไคร้นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วช่วยกดติดตามช่องหน่อยนะคะเดี๋ยวมีการฉลอง 50,000 คนติดตามว่าไกด์แพทจะแจกอะไร แล้วก็คุณแฟนคลับที่รับชมจากประเทศไอซ์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ฮอลแลนด์ <laughs> ต้องมีคนบอกว่าห้ามผ่านด้วยนะ <laughs> กลับมาก่อนกลับมาก่อนเห็นขายอยู่ไง นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากอำเภอลำดวนนะคะขายดีขายเด่นดู
เป็นไหมทองนะจ๊ะ
รูปเสือน่ะสุดยอดเลยอะ มัดหมี่แล้วทอเสร็จแล้วมาเขียนทอง รูปเสือนี่สุดยอดเลยนะคะสุดยอด
ค่ะราคา
ค่ะเห็นไหมคะ
อันนี้เป็นไหมทองไหมน้อยไหมบ้านเราอ่ะ
ผู้ชายก็ขายผ้าไหมได้นะคะผู้หญิงก็ขายผ้าไหมได้ ทอเก่งด้วยมัดเก่งก็มีนะคะเนี่ยนี่ค่ะผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ตรงนี้ลมเย็นๆตรงนี้ลมเย็นๆนี่ให้ดู นี่ค่ะสวยๆอุ้ยเห็นแล้วก็ หลงไหลอยากจะได้ทุกผืนเหมือนแพทนี่นะคะอยากจับต้องเนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหม
ดูอีกพื้นหนึ่งค่ะสวย
สวยไหมคะสวยไปหมด ราคาเบาๆค่ะสุรินทร์ผ้าไหมไม่แพง
ป้าขายราคาเดียวกัน
จับต้องได้นะคะนี่คือบรรยากาศที่เห็นนะคะ
ไอ้นั่นสอดริม ผืนใหญ่หน้ากว้างอ่ะลูก
นี่นะคะ
สวยเป็นไหมบ้าน
นี่จะเป็น ผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมไหล่นี่ไหมคะบรรยากาศ นี่ค่ะโอ้โห เห็นแล้วก็อยากได้อยากจับอยากต้องไปหมดเลยนะคะสวยไหมคะ อุ้ยเดินผ่านผ้าไหมก่อนให้มันชื่นใจก่อนเนี่ยเดินตรงกลางโอ้ยคุณผู้ชมเดินตามแพทก็เหมือนคุณผู้ชมเดินผ่านผ้าไหม มี <laughs> บางคนบอกว่าเวลาดูไกด์แพทบรรยายเหมือนเดินตามเลยใช่ค่ะ การที่จะได้อารมณ์ของการพาเที่ยวนะคะคุณผู้ชมต้องเดินตามแล้วก็ฟังตามแล้วก็เคลิ้มเคลิ้มเสมือนว่าได้จับนี่นะคะเพราะฉะนั้นผ้าไหมสุรินทร์ก็มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะนอกจากว่า เขาทอมัดหมี่เนี่ย นะคะทอยกดอกหกตะกอเนี่ยมีลวดลายแล้วก็มีการมัดหมี่ที่สวยงามราคาก็จับต้องได้เพราะฉะนั้นยินดีต้อนรับอยากให้มาเยือนสุรินทร์ด้วยนะคะ แล้วเราก็มาเจอแม่ค้าที่ขยันขยันนะนอกจากจะมาขายผ้าไหมแล้วยังเอา มามัดหมี่ด้วยนะคะเป็นลายอะไรคะ
หน้านางค่ะ
อ๋อกำลังทำหน้านางคุณผู้ชม
ธรรมชาติ
เพราะฉะนั้น สีเนี่ยเป็นทำจากคลั่งหรือเปล่า
ค่ะ
นี่คือการมัดหมี่หน้านางนะคะ ไม่ง่ายค่ะแต่เขาชำนาญแล้วค่ะดูเหมือนง่ายนะไม่ง่ายเลยค่ะแต่ไกด์แพทย์ลองมาแล้วค่ะไม่ได้ว่าอยู่ดีจะม้วนกันง่ายๆนะคะเด้อ ทักษะของการตรงนี้มันใช้เวลานะ นี่ค่ะเขาไม่ต้องดูกราฟแล้วนะคะนี่คือความ เป็น professional นะคะจากอำเภอ ศรีขอรภูมิตำบล
จารพัฒ
จารพัฒน์นี่ทอผ้าไหมเยอะที่สุดในจังหวัดสุรินทร์เหลานะคะนี่คือสีธรรมชาติเนาะที่เขาทำหน้านางใช่ไหม นี่นะคะสีธรรมชาติราคาเบาๆจับต้องได้ ไม่แพง นะคะดูก่อนค่ะ ทำเป็นนั่งเรียบร้อยอยู่ที่บ้านนั่งขัดสมาธิมั่งนี่ <laughs>
ปวดหลัง เดินท่า ปวดหลังค่ะ
มันไม่ง่ายนะคะคุณผู้ชมเห็นจะบอกก่อนนะคะดูก่อนนะ ค่ะเพราะฉะนั้นกำไรผ้าไหมไม่เยอะค่ะให้กำลังใจโดยการส่งเสริมซื้อผ้าไหมสุรินทร์ไปสวมใส่ ค่ะแล้วก็มีอีกหลายร้านค้านะคะที่คุณผู้ชมจะเห็น ร้อยสีพันลายของแต่ละอำเภอในการทอไม่เหมือนกันค่ะไกด์แพทย์จึงอยากประชาสัมพันธ์ว่าขอเชิญมาช้อปปิ้งตลาดนัดผ้าไหมเมืองสุรินทร์ค่ะ6 โมงถึงเที่ยงหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะมาชมมาช็อปมาจับต้องแค่นี้ก็เป็นความสุขของคุณผู้ชมเองแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วซื้อกับ1ผืน2ผืนก็สุดยอดแล้วนะคะเป็นการส่งเสริมผ้าไหมสุรินทร์ค่ะไกด์แพทย์เป็นประชาสัมพันธ์ให้แล้วก็ต่อยอดโดยการให้คุณผู้ชมที่เดินทางมาไม่ได้แต่จะนำมาโพสต์เป็นคลิปๆแต่ว่าตอนนี้คงจะเป็นสัปดาห์หน้าค่ะเพราะว่าไกด์แพทย์ก็ รักษาตัวในการพักผ่อนนะคะก็ขอรักษาตัวนิดนึงเดี๋ยวขอ firm ร่างกายแป๊บหนึ่งค่ะพอดีไปตรวจแมมโมแกรมมาเมื่อวานนะคะเดี๋ยวจะนำผ้าไหมที่3ตะกอให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งกันนะคะคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์อีกประมาณ 1,300 คนจะครบ 50,000 Subscribe หรือว่า 50,000 คนติดตามค่ะเดี๋ยวจะมีการแจกผ้าไหมด้วยเพราะฉะนั้นต้องกดติดตามช่องแล้วก็ ดูการทำงานของไกด์แพทคลิป short ๆนะคะคลิปสั้นๆ เรียกว่าคลิป short ค่ะ จะโปรโมทตลาดนัดให้ชมด้วยคลิปนี้ลาไปแล้ว หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบตลาดนัดผ้าไหมที่ให้ชมประมาณสัก 12 นาทีค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย